แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 500 คำเกี่ยวกับ FGM 148 ยาเวลินรุ่นปี 2025 เป็นภาษาไทย FGM 148 ยาเวลินรุ่นปี 2025 อาวุธต่อต้านรถถังที่ทรงพลังที่สุดในสงครามยุคใหม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในอาวุธยุทธภัณฑ์ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในสนามรบยุคปัจจุบัน นั่นคือ FGM 148 ยาเวลินรุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาล่าสุดของขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพาจากสหรัฐอเมริกา ยาเวลินคืออะไร FGM 148 ยาเวลินเป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบยิงแล้วลืม Fire and Forget ที่ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับยานเกราะ โดยเฉพาะรถถังรุ่นใหม่ที่มีเกราะป้องกันหนาแน่น ตัวอาวุธมีชื่อเสียงโด่งดังจากการถูกใช้งานในสงครามอิรัก อัฟกานิสถานและล่าสุดในความขัดแย้งยูเครนรัสเซีย การพัฒนาในรุ่นปี 2025 ในปี 2025 ระบบยาเวลินได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านเทคโนโลยี ความแม่นยำและประสิทธิภาพการทำลายเป้าหมาย ระบบนำวิถีรุ่นใหม่ที่สามารถเจาะเกราะปฏิกิริยา Reactive Armor ได้ดีกว่าเดิม กล้องตรวจจับความร้อน IR ความละเอียดสูงช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้นในทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบ AI ช่วยประเมินเป้าหมายอัตโนมัติทำให้ผู้ยิงสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้น น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมประมาณ 10% ทำให้เคลื่อนย้ายง่ายและเหมาะสำหรับการรบในพื้นที่เมือง พลังทำลายล้างที่น่าทึ่ง ยาเวลินรุ่น 2025 สามารถโจมตีเป้าหมายจากด้านบน Top Attack Mode ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังทุกประเภท โดยมีพิสัยการยิงไกลถึง 4,750 เมตร เพิ่มขึ้นจากกลุ่มก่อนที่มีระยะยิงประมาณ 2,500 เมตร ขีปนาวุธจะทะยานขึ้นสู่ที่สูงก่อนจะพุ่งลงสู่เป้าหมายด้วยความแม่นยำระดับสูง ด้วยหัวรบ HEAT High Explosive Anti-Tank รุ่นปรับปรุงสามารถทะลวงเกราะได้ถึง 900 มิลลิเมตร RHA เทียบเท่าหรือมากกว่ารถถังรุ่นใหม่อย่าง T-90M หรือแม้กระทั่ง T-14 Armata บทบาทในสงครามยุคใหม่ ยาเวลินรุ่นใหม่ได้รับความนิยมจากหลายประเทศ NATO และพันธมิตรทั่วโลกไม่เพียงแต่ใช้งานในการทำลายรถถัง แต่ยังมีประสิทธิภาพในการต่อต้านป้อมปืน ค่ายทหารและอาคารที่ถูกเสริมกำลังผู้ใช้งานสามารถซุ่มยิงจากระยะไกลแล้วเคลื่อนย้ายได้ทันที โดยไม่ต้องรอผลการยิง สรุป FGM 148 ยาเวลินรุ่นปี 2025 ถือเป็นการพัฒนาก้าวกระโดดของอาวุธต่อต้านเกราะแบบพกพา เป็นเครื่องมือสำคัญของทหารราบยุคใหม่ ที่ช่วยเปลี่ยนสมดุลของการรบในสนามได้อย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีอาวุธและสงครามยุคใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการเสียงบรรยายประกอบหรือภาพกราฟิกประกอบวิดีโอ แจ้งได้นะครับ